สวัสดีครับตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาสำรวจตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับว่าราคางัวราคาควายช่วงนี้จะขึ้นหรือลงนะครับในตลาดอุบลราชธานีนะครับ แม่สาวน้อยนะครับ แม่สาวน้อย
อายุเจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับ
ขนาดกระทัดรัดเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยสามสิบเดี๋ยวพ่พี่
ประมาณครับประมาณ
สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับงัวแม่สาวน้อย
เชื่องเชื่องครับ
เนาะ ได้ปีเท่าไรปีเท่าเดือน
บอลเนี่ยพวกปีนะครับมั่ว
งัวยังบ่ท่านพ่อปีนะครับ ตัวบางใหญ่เด้เนาะผมเนี่ยเบิ่งนึงว่าปีกว่าแล้ว
เออ
งัวยังบ่ท่านพ่อปีเนาะ
ไปแยกร่มมากครับ เหมือนไปร้อยดูดร่มโมอยู่
สูงประมาณร้อย สามสิบขึ้น
ครับครับ
ราคาอยากได้หลายปานใดตัวนี้
สองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันหาได้พี่น้องนะสองหมื่นสองพันหานะครับหัวแม่สาวผู้ใดอยากได้แบบราคากระทัดรัดนะครับ
ครับผม
ซื้อไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
สองหมื่นสองพันหาไอ้มาจากตัว
มาสองตัวครับเหลือตัวหนึงครับ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย ตัวหนึ่งขายไปแล้วได้อพี่น้องนะถ้าสนใจตัวนี้นะครับ โทรมาหาไอ้เลยได้เบอร์โทรนะพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
สามสามเก้าหกครับ
หกสามเก้าหก
ครับผมตะการนะครับ
ตาการพืชผลนะครับเด้อทีมงานตาการเพื่อนนำมาสองตัว ออกไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวนะกำลังจะเมื่อ
ครับผม
อ้าวพี่น้องสนใจนะครับโทรมาเลย
ครับผม
บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
ตะการครับ
ตาการ
เล่เล่ตะการมาสองสามโลครับ
อยู่บ้านก็มีเนาะ
นี่อยู่ครับนี่
อืมซื้อมาขายไปมาขายใครสนใจนะครับโทรไปเอาครับแค่ส่วนตาการก็ไปเอาครับเราอยู่บ้านก็ได้เนาะ
ครับมีรถรับส่งครับไปบนที่บ้านก็ได้ครับ
อืมอ่ะอ่ะมันหมานนะพี่เด้อดูได้นี่ได้อพี่น้องสายดำเนาะ
สายดำครับ สายดำ
สายดำนะครับ พี่น้อง
แม่ก็พร้อมสมแล้วครับ
พบนี่หลายไปไหน
สามหมื่นสองครับมองขายก็ยังต่อรองกันดีครับ
สาม สามหมื่นสองพันนะครับ ราคาเปิดนะครับ ลูกแม่หน่อยลูกครับ แม่ราคาคือสามหมื่นสองพบพบแรกนะครับ พี่น้อง
ครับ
พบนี่นะครับ ผู้ใดมักสายดำเนาะ
สายดำครับสายดำ
สายดำพบนี่หลายไปไหนกว่า
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันนะพี่น้องได้อพบนี่เนาะไอ้พวกหนึ่งจะได้ก่อน
มีโคมเดียวหนึ่งโคมหนึ่ง
ตัวนี้ก็แม่นบ่
แมนครับแมน
พวกนี้ก็แม่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้สามหมื่นสองกัน
ครับ
อ่าสามหมื่นสองพันกันนะครับพ่วมสีแดงกับพ่วมสีดำเนาะ
ครับ
พ่วมดำก็จะใหญ่กว่าแน่น้อยหนึงเนาะแต่ราคาเดียวกันนะครับ สีเพิ่นอาจจะ เป็นผู้มักสายดำเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
แปดสอง
แปดสอง
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
ครับ
อ่า พี่น้องทั่วเขามาหาอ้ายเลย
กัดจัดการครับ
ตาการพืชผลทีมงานตาการนะครับ มาหลายคือเก่า
ครับ
พี่ยางรออยู่นี่มันตาการเบิ้ลน่ะ
จัดการหมดครับ
นี่จะพี่น้องตาการนะครับผมยางรออยู่มิตรตาการ พี่น้องโทรหาอ้ายแล้วเด้อนายหอยเพิ่นนะครับเพิ่นมาขาย เอากล้วยมาพร้อม
แม่นครับ
แม่นบ่กล้วยก็ขายไปแล้วนะครับเนาะ
ก็ขายไปแล้ว
อ่าโอเคเนาะอ่าขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพาพี่น้องเบิ่งง่วงงามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักสายแดงนะครับ ชัดเจนเลยแดงคักกว่านี้นายห้อยนังนายห้อยยังก่อน
หอยเที่ยวครับ
ห้อยเที่ยวนะครับน้องเที่ยวเนาะตะการบ่ห้อยเที่ยวตะการพืชผลนะครับ ทีมงานเก่า
โสเจ๋งภาพ
โซจริงภาพนะครับ ทีมงานหนุ่มเอามาจากตัวมือนี่
เอามามือเดียวมาหกโคมครับ
หกโคม เอาโคมแรกก่อน
โคมนี่ราคาแปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่เนาะ
ลูกซีวาย
ลูกซี่ว่ายนะครับเด้อแปดหมื่นสี่สูงร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ครับผม
แม่สูงร้อยสี่สิบลูกร้อยสามสิบบวกเนาะ
แม่นครับ
สูงใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง ต่อรองไหนเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับ งามตัวนี้สูงยาวเข้าดี สูงนะครับ ลูกที่ไหน
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
แม่เป็นลูกใจแอน
ลูกใจกันนะครับ แม่เพิ่นแต่ว่าลูกกันลูกที่บ้ายเนาะ
แม่นครับ
อืมตัวไหนอีก
ต้นลูกห้องตุงสัน
กันต่อของงานนี่เครื่องแห้งโคมนี่นะครับเนาะงามแห้งเพิ่นเปิดไปที่ราคาเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นแปดครับผม
เจ็ดหมื่นแปดแยกลูกเท่าไหร่
เอาไปเบิดสุดเลยครับผม
บ่แยกเนาะ
แมน
เอาไปเลยนะครับ ที่โตนมันบ่อยากแยกเนาะดูนะครับ
ที่โตนมัน เอาไปเบิดสุดแม่ลูกเลย
เอามาจะโคมครับ
เอามามือนี้หกโคม
โอ้โคมขายไปจะโคม
สองโคมครับ
ขายไปละสองหรือสี่เนาะ
แมนครับ
อีกโคมแรกเอาไปเบิ่งอีกโคมต่อไป
ไม่มันคาตำครับแบบนี้
อืม ขายไปละสองโคมนะครับเป็นอามาหกเดี๋ยวสี่โคมเอาโคมแรกเบิ่งแล้วอีกโคมหนึ่งเนาะ
แม่นแม่ลูกลูกแม่บัดเนี่ย
แบบน้อย
ราคาหน่อยสามหมื่นห้า
ลูกแม่ ลูก เท่าไดก่อน
สามหมื่นห้าครับผม
สามหมื่นหาได้พี่น้องโคมนี่โคมนี่สามหมื่นหาแม่สูงร้อยยี่สิบบวกเนาะยี่สิบห้าบวกนะครับ ลูกจะสูงทำแม่แล้ว
ที่ลูกจบดีคือหยังไงแดงงาม
อ้าว อ๋อลูกตัวแม่นะครับ ลูกลูกแดงงามอ่าเดินต่อ
เฮ็ดพอร์ตประกันนี่คือกันครับเนี่ย
นั่นหมดเนี่ย
แม่นค่าสองเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่โคมนี่
ห้องสองหมื่นเก้าพันหาลูกเถิก
สองหมื่นเก้าพันห้าครับ ลูกตัวผูได้อพี่น้อง
แม่นครับ
บักผูหน่อยเนาะลูกเพิ่นได้จักเดือน
ลูกเพิ่นบอก
ฮะ
เดือนกว่าครับผม เดือนกว่าสองเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ
ปีกว่า เดือนกว่า เดือนกว่ายังหน่อยๆอยู่นะครับเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ แม่เพิ่น
ลูกบอกเคฟสามหนึ่งเด้อนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งคนบ่
ใบมันผู้เฒ่าเฮ็ดเสีย
เฮ้ย ลูกงามอยู่เด้อพี่น้อง อ่าสามโคมไหนอีกโคมหนึ่ง
โคมนี่บ่ครับ
อ่าพี่กระแม่นบ่
แมนคนหนึ่งครับแมน
นี่โคมที่สี่นะครับได้ไล่ไปไหนเลย
ตัวนี้สี่สิบสามครับเนี่ยโอ้ยสามสิบหกตัวเนี่ย
สามสิบหกสามสิบหกเลยพี่น้องโคมนี่ต่อรองไหนอยู่เนาะ
แมน
ลูกกำลังกินนมอยู่นะครับ ลูกใหญ่เติบ ลูกเจ็ดเดือน
ตัวนี้บอกลูกประมาณนี่สองเดือนกว่าแล้วครับ
ลูกประมาณสองเดือนกว่านะครับตัวใหญ่กันเนาะถ้าพี่น้องสนใจนะครับ โทรเข้ามาเลย ตามเบอร์โทรเอาเบอร์โทรนะฝากนะ
ศูนย์หกสาม
มามาพี่มองมาหาหมองงามงามอ่าฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดหาหนึ่ง
หนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งหาหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ด
ทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์หกสาม
อ่ะ
หนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองหก
อ่าโทรมาตามเบอร์
ประกันตามรักษาผลกับสิบหามือ
ครับผม
อบถอนมีตำนี้ยังเมื่อคืน
อืมมีรับประกันในพร้อม
ครับผมรับประกันคือเก่า
ของแท้ครับของแท้อ้าวมันมัน
ถ้าเลยสิบหามือไปบ่รับคืนนะครับ
รับประกันสิบห้าวัน
แมนครับ
ถ้าซื้อไปแล้วโมมักเอามาคืนเลยที่หามือ
อันนี้บ่ได้ครับ ผมคันมันมีตำหนี้นะผมรับคืน
โอ้ถ้ามีตำหนิหมายถึงว่ามีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปที่หามือถ้ามีตำหนิเอามาคืน
แมนครับคันว่าหลังจากเลยไปสิบหามือบ่รับคืนนะครับ
เออเออเออโทรมาตามเบอร์โทรนะครับ
เข้าใจกันเนาะครับเนาะ
เอาใจใส่กันเลยเนาะใจว่าใส่กัน
ครับผมใจว่าใส่กันคันมักยังต่อบ่มักยังบ่ต้องเอาก็ได้
เออเอามันมันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรมาหาน้องด้วยนะครับเนี่ยน้องก็ได้สนใจเนาะโทรมาหาน้องนุ่งเพิ่นนี่เพิ่นมาเพิ่นมาทุกนัดเนาะมาประจำนะครับพอกันประจำตายไปก็ได้อเดินต่อนะครับพี่น้องหัวงามครับเนี่ย
เออเบิ่งไง
เพิ่งง่วงงามเลยพี่น้องเด้อง่วง
วน
สายหูเนาะ
สายหูเดียว
สายหูนะครับหมื่นห้า
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันเด้อพี่น้อง
เบิ่งไงพูน
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับ สายหู หูอีดีเลยพี่น้องเด้อเบิ่งหูยาว
โอ้ยแต่กี้ก็มาเสียหูเงาเนาะ
<laughs> หูยาวว่าปาก
เออ
ลูกบอยอุบลหรือเปล่า
บอยอุบล
แม่นวะ
บอยอุบล
บอยอุบลเลยวะเนี่ย
เออบอยอุบลเนี่ยแท้ดิ
ของแท้เลยครับก็บอยอุบล
ว่าลูกตะวันสายสุรก
สายหูสีโบโบดเนาะ
สีบด
สีโบดนะครับ พี่น้องอยากได้หมื่นห้านะครับ ราคาเปิดต่อรองได้
ต่อรองไหนครับ
พี่มาจากตัว
หนีแม่งเบิดเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ก็แม่นเมื่อกี้
แม่งนี่
เอาโฆษณาเพิ่นนะตัวนี้เพิ่นอยากขายกัน
หมื่นสามพันหา
บางทีหมื่นสามพันหานะครับ
ต่อรองไหน
บาซิลนะครับเนาะตัวนี้กับหูยาวกันนะครับพี่น้องก็ทำตัวอ่าอ่าตัวนี้ก็
สองหมื่นครับ
หมื่นอ่าราคา
รองไหนครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปด
เก้าแปดสอง
ศูนย์แปดหกเก้าแปดสองเนาะ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งที่กัดที่ใส่
พี่บูล
ที่บุญมังสาหารนะครับ
ครับครับครับ
พี่เอามาจากตัว
หาตัว
อาตัวเนาะเขาบอกไปละสามมือหันเนี่ย
ครับ
ไอ้อีกตัวหนึ่งขายไปแล้วบ่
หายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วแล้วสามเนาะ
ครับ
ง้อหูนะครับเบิ่งจังว่าหูก็น่าสนใจแล้วนะครับ
ตัวน้ำมันอย่างลงยูทูบ
ว่า <laughs> ฮะเออก็หลบรอได้ก็หลบรอพี่น้องโทรมาหาเด้อเด้อเด้อโทรมาหา
เยอะตั้งแต่จังหวัด ครับพี่
เออโทรมาหาเลยตามเบอร์โทร
โทรมาแล้วครับ
โทรมาตามเบอร์ได้เอาพี่ผมฝากซองน้ำนะขอบคุณมากโชคไปสารเด้อ
ใช้ตะกล่องจะเอา
อ๋อ ไม่ได้นะ
เอาที่ไหนอยู่ไหนเลยไม่เอาหรอวะ
คุณอะไร
เอาครับเอา
ไม่ลืม ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับบรรยากาศนะครับตอนนี้อ่าพอกันคลิปหน้าครับกำลังมา พี่เด้อ